หูดเข้าหายแล้วล่ะบอกแล้วแล้วหุดเข้าหาแล้วแล้วก็คือในน้อยเถกน้อยเอ้ยเขา้าโบงามเข้าโบงามนอกปีนี้สบายดีเด้อสบายดีอิตีทุกคนผู้เรสาวพุทธไทยขึ้เกา้าหรือสาวพุทธไทยก็มัสุนบัเด้อเพราะว่าไปหาเพราะว่าพัก อยู่เพื่อนลายมือลายวันและสับไพกับสีมาชนบทมาบ่งวิธีชนบทเนาะปลาลูงอาสีเป็นอะไรย่ำนังแรกจะมีกิจกรรมอย่างเนาะตอนนี้สับไยกับมะฮอดชนบทลนะไปสีไปเลาะสมหมู่บ้านพน้องบ้านนี้คนก็ไล่หลายย่ำนแรงลปลาลูงอาเอ้ยสับไยก็มาฮอดแลวก็สีเลาะสมไทย วิธีให้เบิ่งเนาะปะ้าให้ไปเบิ่งน้องไก่กักสบสอบไทยงามแดง,แงหมู่บ้านพอดิกน้อยพอดลินในชนบทพอดลินลินก็จักเตะลูกบอลบออลูกบอลน,น้อยน้อยง,งามแดงแรงด้านทานันใดก็โอ้เริ่มปุพกักปุหยั่งแล้วด้วยประเทศส่วนพกักส่วนหยั่งแล้วเนาะเพราะว่าชีวิตย่ำฝนแล้วด้วยฝนก็นเริ่มสิป,ปุพกักปุหยัง่งเว้นกิน ปลูกผักเบาะเฮ็ดสวนเว้นก่อนเนาะเฮ็ดหัวเว้นก่อนมื้อชีวิตหน้าฝนแล้วเพิ่นก็สิปลูกผักปลูกหยังพืชแบบสวนครัวน้อยๆบ่ได้ใหญ่ปานไดเพราะว่าดนในพอได้กินเนาะพอได้กินปลูกักกาดัหยังเฮาก็สิเาชมเบิ่งหมู่บ้านเพราะหมู่บ้านเพิ่นกใหญ่ได้บ้านนี่เด้ใหญ่ ปูทางนั้นก็น่ต่ำเข้าต่ำน้ำฝนกระโตกพยุเข้ามาไปถ่ายทำกะยากเพั่เสิได้ออกมาได้จนตนค้ำละปะล้าลุงอ่ะมาพูดพอพ่นต่ำเข้าต่ำน้ำยำเร่งเรง,เงต่ำเข้ารอบอันคำน้ำเนาะ ต่ำเข้าพระลุงอานี่โอ้เข้าไหมบ่แน่ได้กินเข้าไหมแล้วเนาะปีนี้ได้จักซอบป,ปีนี <c oughs> ้ขนหูภาษา <c oughs> คือตาราง <c oughs> หูภาษาลาวละะเ,าเราวะเราูเราบีหูภาษาลาว <c oughs> หูอยู่แต่หูบลายเนาะดูคน <c oughs> ต่ำข้าวนี่เข่าส่วนบทส่งนี้ <c oughs> นนนเห็นแต่เพิ่อนต่ำข้าวนี่แหละ ทำเขาพูดเขาคือน้องใจกะจักปุสิพูดแล้วละบ่น้องใจเนาะคลิปน้องใจกะตอนนีน้กะสิป้อยและสัพรยายไปท่ายคลิปนี้กะสิเอาน้องใจออกก้อนคลิปนี้ออกตําหลังฟัดลวบ้เนะาะต่ำกับลูกสาวแล้วเนาะดูะสาวก,กับป้นค้างสิ่คักอะไร พดกินข้าวไหม่แล้วมึงเอ้ยพจนฟัดกันประสาพนก็โอมบ่หรือุ่มโอมบ่โอมเนาะไปบางบ้านกันคนยู่มองนอกกับเราคือกันกับปลาพนนี่แหละพจนคอยแล้วก็มาฟัดเป็ดไก่กัน ใกล้ก็มาลอกกินนี่ฝัดเลยแบบนี้นสวนบทช่วงนี้เห็ดแต่พ้นตับข้าวต่ำน้ำเพราะว่าข้าวไฮได้ข้าวไฮเลยพ้นได้ข้าวไฮมาต่ำมากนั่นแหละเพราะว่าข้าวไหมเลยแต่คนเราก็ เขาจะเกี่ยวเอาอันนี้ทางนี้เขาจ<ด>ะพูดเด้นะปูคนสีต่ำแล้วนี่กระดดนเติบเนี่ยนี่นะเร็วแๆพวกเก็จะมาต่ำอีกรอบนึงหรือเขาก็จะไปลเปลาะเบื้งอีกเนาะอีกมุมนึงอีกมาหนิผมฝัดอีเ,เล,อลอรสไพร์กับชีตไปเลาะเบื้งอีกด้านทางนั้นเนาะขึ้นทางเชิงอีก หมู่มบ้านพุนปอที่กับเราเข้าพุนภาพก็ยังงามปนใดเพราะว่ามันค่อยคำย่ำแรงแล้ะฝุน,นท้องฟ้ามันกับคึ้มในวันนี้นะฝนปูน,นะจะฝนที่ตกตอนใดเนาะค่อยคำยังแรกงแล้วฝนยังเงินมืดปูใเท้าพุนเอาลานันชวนยะ อยู่อลานเนาะ,ะมืดคักอะไรมืดมืดมืดอันนี้นมาอีด้านนี้ก็เพื่นต่ำเข้าอยู่เต็มต่ำเต็มต่ำโอ้เพื่นต่ำอยู่ในอันนั้นเลยแบบน,นีน้แล้วต่ำอยู่อันทำคักอะไรนี่ฝน,นตกเนาะก,ก็เลยต่ำอยู่ในเนาะก็ผู้เอ้ยเพื่นต่ำอยู่ในเฮือนเก่าเลย คือว่า,าละฝนตกแลวกก้วเพิ่งกระตัมโบเพิ่งต่ำจะไน่โบไม่เห็นพนุ่นเะพุ่งต่ำข้ามไม้บ่ได้ข้ามไม้แล้วเนาะพวกเราแบบทะลุพื้นตัวน,นี้เลยนะเราตำ่ำเอ้ยเพิ่งต่ำนะฝนตกเนอกจากมีต่ำอยู่ใน,ในกะบ่ได้เพกกิ่กระตัมอยู่ในไน่ต่ำผู้เดียวเลยแล้วกะ เพอสิแล้วโดนแรกตามนี่อ๋อเ oh, พอสิแรกเนาะขดัดฝนขัดฝนตกนี่พเพิ่อเกิดเปียกคือปลาเพิ่มต่ำฉันมาขัดฝนตกนี่เปียกมันเลยแล้วนี่นเ่ดต่ำข้าวไม้แล้วโซนเพื่อกินข้าวไม้แล้วไปบ้านใดก็กินข้าวไม้เพื่อสิแรกกับปมาณชั่วโมงหนุ่มสองซูโม,มงทุเล ปอดกระสีตกมาละบัตน,นี่ป้าเหากระสีเลาะลงไปเลยเลยมีส่วนพักอีได้อยเพื่อนเพื่อนส่วนพักน้อยๆนี่ปลูกละบัตน,นี่ปลูกพักยังยังไม่ปลูกเนาะปุ้ยหมาดิค่ะเบิ่งเฮ้าก็แถวว่าจะชิ้นเฮ้าอย่างเด้อเนาะไปก่อนสัมภาระยานเลยปลุกเขาสิป้ามาบัตน,นี้เขามาจุดสูงในหมู่บ้านพัทยได้เนาะงามเลยครัก กษียังเนาะพูนทางพุ่นละทางเพือนหลังง่ายเกี่ยวพุ่นละบ้านนี้สัตว์ไทยยังไม่เคยได้ไกลไปไกลมาอยู่มาที่ขุนกาสิตกมาแล้วท่านสีมาจ่อยจักป้ายไปทางใดเพื่อกระไปอีกสูงนี้เหแต่พัต่ำเข้าวตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มนะกระต่ำเข้าวอีแล้ว ที่ชนบทมิเตอนี้แหละพระลงมาต่ำข้าวชีวิตวประจำวันพ้นขันบนตบต่ำกับโบได้กินต้องได้ต่ำทุกวันเขาจะไปหาเนี่ยหาบลจ้อยบนนกยาบลจ้อยบบเบิ้งไปเบิ้งเขาเจาตักน้ำตักนะในน้องสาวพวกก็ตัเนี่ยมาแล้วได้นี่คลิปนี้เหตุแต่กระตัข้าวตําน้ำอะไรนี้มาโอ้เอยประกับไปเหตุส่วนพักแล้วมาต่ำข้าวอีกแบบน,นี้ เด้พูนั้นบอกเฮ็ดสุดพักเออพูดนั่นออเนาะโอ้คือคล้ายๆคือกันโก้นนงเสื้อสีแดงคือกันเด้คน <laughs> หุดเขาหายแล้วรับบอ,อแล้วแล้วหุดเขาหายแล้วแล้วก็วคือได้น้อยเถะน้อยเอ,อ้ข้าวบัวงามข้าวบังามเนาะปีนี้ฝนหลายไปข้าวบัวงามเนาะโดยเพื่อนวันนี้ข้าวสบกับสบ สิจ,จังมื้อสิกินนมดแล้วเนาะมดลมมดอะแล้วบานนี้สิเลยมีกุ้มมดอันนั้นซ้ำนนองได้สองซอบเอ้ยพอนะปีนี้ฝนตกดีพัดข้าวบางงามเนาะปกติฝนตกนี่แห้งงามลเลยขา้าวเลยพอได้สองซอบกิ่นซิมดแล้วมดแล้วเปนข,ข้าวซื้อข้าวกิโลเอาวันนี้บอเอาไปซื้อยในเมืองพนแล้วเนาะมดแล้วพูดว่ข้าวใหไปซื้อข้าวกิโลวันนี้ กวละเห็ดกวางกับมันมงงามกันัน่นเองเนะาะเขาองอากัจะค้นลูกอ่บเออลูกจะได้ได้จะค,นะค้น่ะไรสี่พุนเขาสองคนเอากับบีกุ้มแลเากตายเขากาบเต่หมดตายแล้วชู้แล้วเนาะไปหาพักไปขายตลาดอีก ยังตีนผักไก่ได้เนาะออกไปบันดุงผันเนาะมันและออกไปนี่ก็ได้ล,ละสิบลักเนาะสิบลักก็ได้ออกแต่นั้นนั้นออกไปเมืองนี่ได้ไ <ป S 1> เหาอสามสู้ๆหาเก็บพักขายพักก็มีรถเอ้ยคนนละออกไปเมืองกัน ขายไก่นะ้แลวแถวบ้านนี่เขาเจ้าก็ซื้อน้อบรรยามเห็ดดองเห็ดอย่างน้อขายยี่ปี่โตเท,ท่าได้กับพอก,กินแหละสั่นในแสนหา้า <c oughs> ตัวบักใหญ่ๆในแะสนหา้าในไก่ผู้โอ่งนี่เออคุณว่าตัวละแสนหา้าใครมีไก่พอได้กินเนาะงพอได้ซื้อเขากิโลเอาตา่ำต่ำซอยกันนด้นนี่เอาแห้งบ่ซอยเอาแห้งกันหมดน,นี่ ข้าวเอ้ย <ules> ผ <motiv ators> <m> <ma> <ke> ู้นี um <ina> ้บอกข้าวเจ้าได้แบบนี้จะได้ลงมาจะได้ลงมาตั้เดียวมือเอาแห้งกันเนาะมันจะแลกไว้บ้านเราบ้านเรามีไฟอยู่ได้คือว่าแล้วเราบ่มีเงินมันมีเงินซื้อห้องซีเราวะตัมเอาเอาแห้งกัน เฮือนเขามีแต่เราไม่มีเงินไปซี่กะบม่ได้อีกเนาะเพิ่นสี่กัเป็นกระสอบพุ่นเนาะคือเจ้าต่ำนี่เป็นกระย่างนี่เอาเพิ่นต่ำเอาสามสิบชอบหนึ่งสามิบชอบหนึงสามสิบได้แล้วว่ต่ำเอาเน้อต่ำพอได้กินแล้วมึงต่ำต่ออีก หนูลูกหลานกระหัวอีกเด้อทางนั้นบะจอยพนมาจะสงไดายด้วยนะสิแบนพดเป็นลุยน้ำบ่ทางนั้นเปียกมาละเออจะมาจะตักน้ำกินบ่มึงพนต่ำนี่พนต่ำเอาแห้งกันเด้อนี่เด้อเขาเคยว่าเอ้ยพนเฮ็ดสวนท่านพุ่นนี่นะเขาก็เลยถามพนว่าคนประเทศได้หรอ หลงคนและเทา,ล <c oughs> ลาลเลาเยเออไป <c oughs> ตักน้ำกินตักน้ำกิน,ก,นก็นนสิไลซ์ช่วงนี้เน,น,นาะนี่ปัดฟัดอีกแลก้วแบบนะี้เอาน๋อปลาลุงอ้ำโอดท้ายคลิปน๋อทีชุนบทกะคือเห็นนั่นแหละชีวิตประจำวันประจำต่ำข้าวต่ำน้ำเมื้อน,นี้เห็นแต่เพิ่นต่ำข้าวเด้อเพราะว่า มาผู้ดีส้วงพคนต่ำเข้าต่ำน้ำต่ำแบบไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นเลยมีแต่พคนต่ำเข้าเราเขาโ่วนบรส่วนนี้ก็มีแต่พคนต่ำเข้าแหละพราลุงมาเพราะต่ำเข้าเพราะว่าเพื่อได้เข้าไฮเข้านั้นได้เพื่อกระต่ำเข้าไฮเป็นกลิ่นยำมูแรงคลิปนี้กับพระภัยกับชิโคจบคลิปเลยเด้อผู้ใดมักคลิปสอบภัยกับกุญยากร์เชเดอคลิปนี้ก็สบายดีเด้อบ๊ายบาย